สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้มาพูดกันในหัวข้อดีดอย่างไรให้เบาแต่ทรงพลัง เฮ้ยมันคืออะไรวะดีดเบาแล้วแต่ทรงพลังด้วยดีดเบามันก็ต้องเบาสิถูกไหม ความเบาเนี่ยจริงๆมันคือความรู้สึกของเราของร่างกายเราไม่ใช่ดีดเบานะจริงๆดีดแรงก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือทำยังไงจะให้เรารู้สึกเบา นะครับในการดีดแรงแบบนี้นะฮะวิธีการไหนที่เราใช้ในการดีดเฮ้ยดีดมันมีหลายวิธีการเหรอมันก็แค่ ทำให้ปิ๊กกระทบสายเฉยๆไม่ใช่เหรอจริงๆมันลึกกว่านั้นนะครับในเรื่องของการดีดนะมันเป็นเรื่องของความเข้าใจร่างกายวิธีการการจัดเรียงกระดูก อะไรพวกเนี้ยการค้ำยันนะครับแล้วก็มุมองศาต่างๆความเร็วในการปล่อยปิ๊กอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างละเอียดนะครับ บางคนเขาก็มีความละเอียดในตัวอยู่แล้วเขาก็เลยสามารถดีด sound ดีๆได้ไม่ยากบางคนก็ไม่เข้าใจตรงนี้เลยคือความเข้าใจตรงนี้แต่ละคนมันจะแตกต่างกันนะครับตามที่เราได้ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอะไรพวกนี้นะอันดับแรกคือวิธีการก่อน การขยับร่างกายที่แรงที่สุดนะครับแล้วเรารู้สึกสบายที่สุดคือ สำหรับผมคือการดีดนิ้ว เรารู้สึกว่ามันแบบ มันเร็วแรงแล้วก็สบายมือ เนี่ยเราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยนะปั๊บถ้าคนดีดเป็นนะปั๊บจากมือปกติเนี่ยแล้วก็ดีดปั๊บอย่างนี้เลยทีนี้มาวิเคราะห์กันว่าการดีดนิ้วเนี่ย มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับอันดับแรกคือการที่เราวางมือนะครับเรามาดูว่าเสียงเกิดจากอะไรเวลาผมดีดนิ้วก็มาสังเกตตัวเองนะปั๊บมันจะมาตีเข้ากับร่องของนิ้วกลางกับที่แปะเข้ากับนิ้วโป้งตรงนี้นะ เนี่ยภาพสุดท้ายของมันคือตรงนี้เห็นไหมฮะ ทีนี้แรงที่เกิดจากการดีดนิ้วประกอบไปด้วยอะไรบ้างอันดับแรกคือแรงอัดเข้ามาปุ๊บพอตะปบเข้ามานั่นคือการตึงนิ้วนะเวลาเราตึงนิ้วนิ้วมันจะพุ่งเข้ามานิ้วมันจะพุ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตึงลักษณะงอหรืออะไรก็ตามนะครับถ้าเราเข้าใจจุดนี้เนี่ยเราจะเข้าใจถึงการใช้แรงตึงนะครับพอตึงมาประกบกับนิ้วโป้งแล้วถ้าเราไม่บิด เพื่อให้ปิ๊กเนี่ยเวลาเราบิดปุ๊บนิ้วมันจะลาดตอนแรกประกบกันนี้พอมาเริ่มบิดปุ๊บมันเอียง แล้วมันก็จะหลุดออกจากกันอย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่ต้องไปพยายามทำให้มันหลุดนะมันจะหลุดตามองศาความลื่นของความเอียงแล้วก็แรงที่ถูกอัดไว้เพียงชั่วครู่เนี่ยปุ๊บมันจะถูกปล่อยอย่างรวดเร็วแม้เราดีดเบาๆเบาๆเห็นไหมเบามือ ลองดูนะครับว่าถ้าผมประกบอย่างเงี้ยแล้วผมเอานิ้วมาตี ผมต้องใช้แรงเยอะมากในการสร้างเสียงแล้วยังไม่ดังเท่ากับการดีดนิ้วเพราะฉะนั้นการที่เรา ใช้แรงรั้งเหมือนกับเราง้างไม้บรรทัดแล้วก็ตีอะไรแบบประมาณนี้ครับเนี่ยเหมือนเราง้างนิ้วเงี้ยแล้วก็ปล่อยออก เนี่ย แต่ทีเนี้ยการง้างเนี่ยมันมีเทคนิคอีกนะครับก็คือการจัดเรียงกระดูกนะครับเวลาเรา ดีดนิ้วเนี่ย ที่เราไม่รู้สึกว่ามันเกร็งเนี่ยเพราะว่ากระดูกมันถูกอยู่จัดเรียงอยู่ในท่าที่มันสบายที่สุดแล้วก็ปล่อยออกนะครับเพราะฉะนั้นการจัดเรียงกระดูกนะครับก็จะอยู่ที่ dynamic ของเราด้วยว่าการจรด pick เข้าไปเราวาง pick เนี่ย ลึกไหม ถ้าวางลึก sound เป็นแบบไหนวางตื้น sound เป็นแบบไหนซึ่งตรงนี้มันไม่ได้มีข้อจำกัดว่าอันไหนผิดหรืออันไหนถูกอันไหนใช่หรือไม่ใช่มันอยู่ที่เสียง นะครับที่เราอยากได้ออกมาว่าเราจะเล่นเสียงแบบไหนนะครับแล้วเราก็มาดูซิว่าเราวาง pick อยู่ในระดับแบบนั้นน่ะ กระดูกเราเนี่ยถูกจัดเรียงแบบไหนนะครับบางคนก็จัดจนมันสบายอ่ะจนมันไม่รู้สึกอะไรนะครับ มือมันก็จะสวยอย่างเงี้ยเวลาที่เราใช้น้ำหนักแล้วเราจัดเรียงกระดูกบ่อยๆมันก็จะวาง pick นะครับจะอยู่ในน้ำหนักนั้นเลยทีนี้อยากให้มันหลุดเราก็ใช้หลักการเดียวกับการดีดนิ้วเนาะก็คือเอียง เราจะรู้สึกค่อยๆเอียงแล้วเรารู้สึกว่า pick มันจะเริ่มไหลเมื่อ pick องศา pick เนี่ยมันอยู่ที่จุดไหนเพราะฉะนั้นเวลาเราดีดเนี่ยเราผ่อนคลายปุ๊บพอมันปะทะเนี่ยเราไปหยุดที่องศานั้นแล้วก็ดันออกไป เบาๆ เห็นไหมว่า มันจะมีการดีดตัวของ pick นะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ย ถูกตึงให้เป็นลักษณะสปริงนะอันนี้ต้องเข้าใจเรื่องของสปริงกล้ามเนื้อด้วยนะครับเดี๋ยวผมอธิบายแยกต่างหากอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยทำมือให้เป็นสปริงก่อน ฉะนั้นเวลาเราตึงเนี่ยนะครับมันจะเริ่มจากมือที่ผ่อนคลายมือผ่อนคลายสุดๆมันก็มีสปริงนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผ่อนคลายสุดๆเลยแล้วผมดีด เนี่ยมันก็จะเป็น sound อย่างนี้ นี่ก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาเสียงเนี่ยไปเล่นหรือเปล่า เนี่ยเบามากเลยครับมันไม่ได้ทำเลยเขี่ยเฉยๆ ทีนี้อยากให้มันแรงขึ้นนะผมก็เริ่มตึงมือแล้วก็ ปะทะนะ คือเราต้องทดลองก่อนให้เราเจอวิธีการก่อนนะครับเวลาสอนกีต้าร์หรือฝึกกีต้าร์ช่วงแรกเนี่ย ให้ดีดไปเลย จนกว่าจะเจอนะครับ ถ้าเจอวิธีการที่มันรู้สึกสบายเบาแล้วก็เสียงดีแล้วเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นกีต้าร์ต่อไปแล้วก็มีประสิทธิภาพนะเพราะว่าเราดีดโน้ตเฉยๆนี่แหละ ผมจะฟังจากมวลเสียงนะเดี๋ยวให้ดูนะผมจะลองดีดให้ดูช้าๆนะครับเนี่ยปีนี้ pick บางนะครับ pick บางจับ pick บาง ขยับข้อมือเอา เนี่ยมันยังไม่มีแรงต้านอะไรเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าไหนลองจับ pick แน่นขึ้น เสียงหายไหมเห็นไหม อ้าวพอคลาย pick เสียงมาเฉยเลยพอจับ pick แน่น เสียงหาย เพราะฉะนั้นพอเสียงเนี่ยปัจจัยของเสียงอย่างหนึ่งก็คือการที่ทำให้ pick เนี่ยสามารถสั่นคลอนปั๊บ มันจะมีแรงดีดปลาย pick เรียกแรงดีดปลาย pick ก็คือจับ pick ให้มันคลอนได้อะแต่ว่ามั่นคงอะฮะมันจะแบบว่าพอมันล้างปุ๊บ แรงของ pick ที่ตรงปลายเนี่ยมันจะสะบัดออกเร็วกว่านิ้วอีกนิดหนึ่งนะครับทำให้เราเนี่ย มี sound ดีดที่เด้งนะฮะ เนี่ยก็ลองดูความลึกลองขยับความลึกดูอีก ดู sound อันนี้ลองเอียง pick ดู หลายๆองศาดู ไม่มีเสียงอันนี้ไม่มีเสียง เนี่ยอันนี้บางแหลมๆเราก็จะดูว่าเราชอบเสียงลักษณะแบบไหน ตำแหน่ง เห็นไหม พอเราได้ปุ๊บเราลองแบบเดียวกันที่ขาขึ้นเห็นไหมผมจะวางมือก่อนขาขึ้นผมจะลองวางมือก่อนที่ลองวางแบบหนักสุดเลย เห็นไหมสายแบบโยกลงมาเลยอันนี้คือวางมากเกินไปเนาะถ้าเฉียง pick มันก็จะดังแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าผมดีดแรงเนี่ยโดยที่ไม่ให้รู้สึกมันเกร็งก็คือต้องจัดหลักๆคือต้องจัดระเบียบกระดูกดีๆให้มันแบบว่าไม่เกร็งก่อนนะครับเนี่ย ค่อยๆทำนะมันจะลักษณะคล้ายๆกับเราเท้าเอวหรือว่า นั่ง ขัดสมาธินั่งอะไรพวกเนี้ยที่เราจะรู้สึกว่ามันแน่นแต่มันไม่เกร็ง เห็นไหม แล้วก็ลองเล่นช้าๆดู มันจะเหมือนลากมือผ่านสายเบาๆแต่ว่าเรารู้สึกเบาแต่ว่าความเด้งของมือที่เราตึงไว้ประมาณหนึ่ง มันจะดีดสายด้วยธรรมชาติทีนี้เราก็หาในส่วนของแบบฝึกหัด หลักๆก็คือเอาแบบฝึกหัดง่ายๆอย่างเช่นพวก chromatic เนี่ยมาลองเล่นดูก่อนนะครับมาลองเล่นดูก่อนเนี่ย 1 2 3 4แบบเนี้ยนะ เนี่ย แล้วเราก็ลองดูว่าเวลาเราดีดแรงเนี่ย ตัวเราเองเนี่ย ดีดแล้วมันกระแทกไหมบางคนแบบกระแทกงี้มันก็ไม่เอานะครับเอาเดี๋ยวแบบ นี่ประมาณนี้ดีกว่า ลองเปิดแอมดังๆลั่นๆดูบ้างนะครับเพื่อที่เราจะรู้ว่าเวลาที่เราแบบเล่นกับแอมดังๆเนี่ยการ control น้ำหนักการดีดและมุม pick เนี่ยดีดยังไงจะให้มันน่าฟัง นะ ซึ่งถ้าเป็นเสียงแตกนะครับหลายคนกัด pick เนี่ยใช้แรงเยอะๆนะผมเห็นนะจริงๆแล้วการกัด pick อะไรพวกนี้มันก็เหมือนการดีดปกติแหละนะ ผมดีดเบาๆนะอันนี้ดีดเบาสุดเลยนะ ผมทำกระบวนการกัด pick ก็คือให้มันมาเฉียดนิ้ว เห็นไหม นี่ดีดปกติเลย เห็นไหมเอียงมือนิดหน่อยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราดีดถูกนะครับน้ำหนักมือถูกเนี่ยกัด pick มันจะไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะว่าเราจะรู้สึกกับมันเราจะรู้สึกถึงข้างมือ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ฝึกกับ metronome เพราะว่าการที่เราแบบเล่นช้าๆกับ metronome เนี่ยความช้าความเร็วเนี่ยมันไม่ได้เป็นความเก่งนะมันเป็นความที่แบบว่า บางคนคิดว่าเราฝึกเร็วๆแล้วมันจะเก่งเร็วอะไรเงี้ยจริงไม่ใช่นะ ในแต่ละ tempo เนี่ยการ control แรงตึงมันจะแตกต่างกันนะครับไม่ใช่คุณเล่น120ได้บางทีคุณเล่น50ไม่ได้นะเพราะคุณไม่เคยตึงตัวในความเร็วนั้นเลยทำให้การขยับ แบบเดียวกันเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ใน tempo นั้นเพราะฉะนั้นคนที่เขาเก่งจริงๆเนี่ยการฝึกไล่ระดับ metronome น่ะ มีส่วนช่วยในการฝึกสูงมากนะเพราะว่าถ้าไม่เปิด metronome เนี่ยการแกว่งตัวมันจะไม่ค่อยคงที่หรอกเวลาคุณเล่น1โน้ตได้2โน้ตได้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเล่นแบบเป็นชุดได้นะครับ เพราะการเล่นเป็นชุดเหล่านี้มันคือการตึงตัวที่คงที่นะครับความเข้าใจบางอย่างที่มากกว่าการดีดทีละโน้ตนะ เห็นไหมถ้าตึงตัวคงที่ลักษณะโน้ตมันจะเป็นแบบว่าค่อนข้าง เป็นระเบียบ ใช้แรงน้อย เนี่ยปล่อยให้แรงตึงมือเป็นตัวทำงานแทนนะครับแทนที่เราจะใช้แรงจากกล้ามเนื้อนะครับ เราก็แค่มีหน้าที่ขยับเบาๆแล้วก็ให้แรงตึงเนี่ยมัน ส่งการเคลื่อนไหวที่มันส่งพลังออกไปเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราเข้าใจแรงตึงทั้งสองมือรับรองว่าเล่นกีต้าร์ได้สนุกมากนะครับหัวข้อนี้น่าจะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปลองทำความเข้าใจดูนะครับผมใครที่สนใจลักษณะการฝึกนะครับคำอธิบายทางกายภาพก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับผมสวัสดีครับ